ทางด้านสครหกชลบุรีค่ะร่วมกับสสจชลบุรีเทศบาลเมืองแสนสุขและเครือข่ายเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายป้องกันการแพร่ระบาดบุหรี่ไฟฟ้าในสังคมไทยประเทศไทยบุหรี่ไฟฟ้าต้องเป็นศูนย์ นายแพทย์สุภโชคเวชพันธ์เภสัชผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หกนำคณะผู้บริหารด้านสาธารณสุขพร้อมกับเจ้าหน้าที่อสมครูนักเรียนโรงเรียนบ้านแหลมแท่นกว่า ห้าสิบ คนร่วมกิจกรรมรณรงค์ประเทศไทยบุหรี่ไฟฟ้าต้องเป็นศูนย์ที่โรงเรียนบ้านแหลมแท่นและริมชายหาดบางแสนอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ทางสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หกชนจังหวัดชลบุรีค่ะร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเทศบาลเมืองแสนสุขและเครือข่ายภาคีทุกภาคส่วนได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติจริงในพื้นที่มุ่งสร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมกับเดินรณรงค์สื่อสารกฎหมายและแจ้งเบาะแส และการสแกนแหล่งจำหน่ายเพื่อป้องกันไม่ให้บุหรี่ไฟฟ้าแพร่ระบาดในสังคมไทย ทางด้านนายแพทย์สุภโชคได้เปิดเผยค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้ากำลังทวีความรุนแรงโดยข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่าผู้สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่าจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือเป็นภัยต่อสุขภาพโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนเนื่องจากมีสารนิโคตินสูงกว่าบุหรี่ทั่วไปหลายเท่ากระทรวงสาธารณสุขจึงเร่งผลักดันนโยบายประเทศไทยบุหรี่ไฟฟ้าต้องเป็นศูนย์ผ่าน สาม ยุทธศาสตร์สำคัญค่ะคือการปราบปรามแหล่งค้าการป้องกันการแพร่ระบาดและการบังคับใช้กฎหมายควบคู่กับการบำบัดรักษาเพื่อร่วมกันปกป้องสุขภาพประชาชนและอนาคตของชาติอย่างยั่งยืน
ลงให้เกิดจิตสำนึกให้คนไทยประชาชนทั่วไปเด็กเยาวชน แล้วก็วัยรุ่นทั้งหลายเนี่ยได้เข้าใจพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้านะครับโดยทั่วกันเพื่อที่จะทำให้มีความเข้าใจที่ตรงกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมีพิษภัยมีอันตรายต่อสุขภาพของเราแล้วก็ต่อประชาชนทั่วไปด้วยครับจริงๆแล้วก็มีอันตรายมากกว่าบุหรี่ปกติอีกนะครับแต่ทุกคนก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็สามารถสูบได้ทั่วทั่วไปก็ถ้าเกิดเราเข้าใจตรงกันเนี่ยก็จะช่วยกันรณรงค์ให้ทุกคนมีความเข้าใจที่ถูกต้องแล้วก็ลดละเลิกมีอันตรายต่อสุขภาพ ในระยะยาวด้วยนะครับแล้วก็ อยากให้บอกพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆที่ทุกคนหลายคนที่ยังเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับว่าการสูบบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยสามารถสูบได้ในที่สาธารณะหรือที่บ้านเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับคนที่ค้าคนที่ขายต่างๆก็ผิดกฎหมายเช่นกันนะครับเราประเทศเราเนี่ย total ban คือไม่รับบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาในประเทศทั้งหมดนะครับ